ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันศุกร์ของสัปดาห์ที่หนึ่งเทศกาลธรรมดา และตรงกับวันที่สิบเจ็ดพระศาสนาจักรฉลองนักบุญอันตนเจ้าอธิการ ท่านได้รับคำเชื้อเชิญจากพระวรสารที่บอกว่าถ้าเจ้าอยากจะเป็นผู้ครบครันบริบูรณ์ จงไปขายทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้ามีและแจกจ่ายให้คนยากจน และตามเรามามัทธิวบทที่สิบเก้าข้อยี่สิบเอ็ด คำเชื้อเชิญของพระเยซูเจ้านี้นักบุญอันตนได้ฟังขณะที่มีอายุยี่สิบปีเศษและได้กลายเป็นสัญลักษณ์หรือเครื่องหรือเครื่องหมายสำคัญที่เรียกท่านให้เป็นให้ไปสู่ชีวิตฤาษี ท่านได้เจริญชีวิตเป็นฤาษีโดดเดี่ยวในที่ราบสูงของประเทศอียิปต์ แต่ว่าภายในเวลาไม่ช้าท่านจะเริ่มมีความรู้สึกว่าชีวิตโดดเดี่ยวเช่นนี้ย่อมมีอันตรายสำหรับผู้ที่ไม่ได้เตรียมตัวมาอย่างดี ท่านจะได้ริเริ่มก่อตั้งรูปแบบของฤาษีที่อยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ มีการสวดภาวนาด้วยกัน มีผู้ใหญ่คอยแนะนำเจริญชีวิตอยู่ด้วยกันฉันพี่น้องแต่นี่แหละที่เป็นเครื่องช่วยหรือ หนทางที่นำไปสู่ความศักดิ์สิทธิ์ ดีกว่าการปฏิบัติที่เคร่งครัดอย่างของฤาษีชีวิต ของชีวิตฤาษีเสียอีก ท่านได้ร่วมมือกับนักบุญอาธานัสในการต่อสู้กับพวกเฮเรติก ที่นิยมอาริอุส ชีวิตฤาษีของท่านนั้น มีอิทธิพลไปจนถึงชีวิตฤาษีของพระศาสนาจักรจนถึงทุกวันนี้ พี่น้องครับ วันนี้เป็นวันที่พวกเรา เมื่ออ่านประวัติของนักบุญอันตนแล้วเราก็เห็นว่าศาสนาจักรของเรา ก็มีพระจิตเจ้าที่ดลใจ ให้มีคณะต่างๆขึ้นมาเพื่อช่วยชีวิตคริสตชนนะครับในบทอ่านที่หนึ่งนั้นก็เห็นว่าเราจงรีบเข้าสู่ที่พักผ่อนนั้นเถิด เพื่อจะได้ไม่มีใครพลาดพลั้งเหมือนคนดื้อรั้นในครั้งกระโน้น วันนี้ก็เหมือนกับบทอ่านเมื่อวานนี้เรารำพึงถึงบทเพลงสดุดีที่เก้าสิบสี่ พระเจ้าสัญญาจะให้คนของพระองค์เข้าไป ในที่พักผ่อนของพระองค์ และเพื่อจะเข้าไปได้ เราทุกคนจะต้องไม่เดินตามตัวอย่างของบรรพบุรุษของอิสราเอล ที่ไม่เชื่อในพระองค์ พระวรสารในวันนี้พระเยซูเจ้าตรัสว่า พระบุตรของพระเจ้ามีอำนาจในการยกบาปบนโลกนี้ ที่คาฟานาอุมพระเยซูเจ้ารักษาคนอัมพาต ด้วยความเชื่อของของทั้งตัวเขาและเพื่อนของเขาสี่คน พวกเขาลงทุนขึ้นหลังคาและหย่อนคนอัมพาตลงต่อหน้าพระเยซูเจ้า และพวกเขาก็ไม่ผิดหวัง พระองค์ทรงรักษาเขาให้หายทั้งกายและวิญญาณ พวกฟาริสีกล่าวหาว่าพระองค์กล่าวคำผรุสวาท เมื่อพระองค์บอกว่าบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว เขามองเห็นพระเยซูเจ้าเป็นแค่มนุษย์คนหนึ่ง และเขาก็ในบั้นปลายชีวิตของพระองค์ก็ตบตี ถ่มน้ำลายรด ชกต่อยพระองค์เพราะคิดว่าพระองค์เป็นมนุษย์ธรรมดา แต่ที่แท้นั้นพระองค์เป็นพระเป็นเจ้าที่มาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อจะได้ไถ่บาปพวกเรามนุษย์ พระองค์จึงยอมเป็นทุกอย่าง เหมือนเรายกเว้นบาป ก็ขอพระเจ้าประทานพระพร ให้พวกเราได้รู้ถึงแดนสว่างร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์